เรื่องของโควิดครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่าหลังจากที่เราผ่อนคลายมาตรการ แล้วก็ช่วงฤดูหนาวด้วยนะครับแนวโน้มการแพร่ระบาดของโควิดเพิ่มขึ้นครับในหลายประเทศทั่วโลกครับนะถ้าเราดูตัวเลขนี่ของไทยเราก็เพิ่มขึ้นจากตัวเลขที่มีการรายงานกันท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับมาตรการที่เราปฏิบัติกันมาตั้งแต่มีระยะห่างล้างมือนะครับสวมใส่หน้ากากอันนี้จะต้องเคร่งครัดครับ ต้องกลับมาเคร่งครัดกันอีกครั้งหนึ่งถามทุกๆท่านนะครับท่านก็จะมีคนที่รู้จักติดเชื้อโควิดอยู่คนเผลอๆชั่วคนในบ้านเผลอๆจะเป็นตัวท่านเองที่ติดเชื้อโควิดอยู่ในขณะนี้อันนี้เป็นความจริงเลย นะครับตัวเลขที่ 3,000 กว่า 4,000 ที่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีรายงานประจำสัปดาห์นั้นอันนั้นแค่เป็นเพียงส่วนเดียวเพราะผมแน่ใจว่ามีคนที่ไม่ถูกรายงานไม่ถูกแจ้งเข้าไปในระบบยังมีอยู่อีกจำนวนหนึ่งซึ่งอาการเขาอาจจะไม่มาก แต่ว่าที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือว่าวันนี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญู เขาไปเก็บศพ นะครับ ผู้ชายคนหนึ่งอายุ 38 ปีเป็นพนักงานบริษัท นะครับคือที่บริษัทของเขาที่เขาทำงานเนี่ยคนติดเชื้อโควิดกัน8คนพอ8คนบริษัทก็บอกกัน work from home ไปทำงานที่บ้าน ในขณะที่ทำงานที่บ้านทุกเช้าก็ต้องใช้วิธีการวิดีโอคอลกันใช่ไหมครับประชุมซูมกันอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วเขาก็ส่งผลของเขาเนี่ยว่าเขาก็ติดเชื้อนะครับให้กับเพื่อนๆให้กับทางบริษัทได้ดูว่าเขาก็ติดเชื้อ work from home ทำงานอยู่ที่บ้านเขาก็อยู่ที่คอนโด ปรากฏหายไป2วันครับจากวันอาทิตย์มาถึงวันอังคาร หายไปเพื่อนก็สงสัยหายไปไหนไม่เข้ามาในซูม นะครับเขาก็ตามไปดูที่คอนโดปรากฏว่า แกเสียชีวิตครับ เสียชีวิตอยู่ที่คอนโดมิเนียมแถวย่านลาดพร้าวเป็นชาวปัตตานี เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เข้าไปเก็บนะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้อก็พบว่าเป็นโควิดจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับคุณผู้ชมครับผมก็ถามเจ้าหน้าที่มูลนิธิว่า ช่วงนี้มีผู้เสียชีวิตที่บ้านไหมเขาบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เขาไปเก็บที่โน่นที่นี่5ราย แล้วถามว่าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุเขาบอกว่าเป็นได้ทุกคน ยอดนคร45ร่วมกตัญญูเขาบอกว่าเขาเองเขาเกือบตายเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยเขาบอกเขาก็เกือบตาย นะครับทั้งที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว นะครับเป็นโควิดเนี่ยครับล่าสุดเนี่ย ปรากฏว่าอาการดีขึ้นแล้วอยู่ๆก็เกิดหายใจไม่ออกขึ้นมานะครับ คือถ้าไม่โทรหาเพื่อนก็เผลอๆอาจจะไม่รอดเหมือนกันเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้เพราะฉะนั้นโรคนี้จะหนักหรือไม่หนักก็แล้วแต่ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับก็อย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาดดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอย่าประมาทแล้วก็ไปฉีดวัคซีนสำหรับกลุ่มเสี่ยง นะครับโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดหรือในกรุงเทพมหานครที่เขามีจุดฉีดวัคซีนก็ไปฉีดวัคซีนกันได้ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องนำมาเน้นย้ำกับคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าด้วยมาตรการที่เราผ่อนคลายชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้น เราเองก็คิดว่าไม่เป็นไร วันนี้ต้องบอกว่าเป็น เพราะมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน และไม่ใช่รายแรก ใน 4-5 วันที่ผ่านมาก็มีอยู่ 4-5 รายตามที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิเขาแจ้งมา เราก็ไม่ควรจะประมาทต่อสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าติดเชื้อแล้วก็ติดต่อสปสช 1330 นะครับ สแกน QR code นะครับ ถ้าทีมงานขึ้นมาได้เนี่ยก็สแกน QR code นะครับที่จะขอรับยาจากหมอดีนะครับ จากแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้เขาก็จะมีแอปที่จะสามารถที่จะปรึกษาหมอคุยกับหมอได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางที่กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการเอาไว้นะครับ ไล่ภาพถัดไปครับ จะเห็นที่เป็นแอปอยู่ 3-4 แอปนะครับ เป็น QR code ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะช่วยในการที่จะให้ท่านได้เข้าถึงการบริการ ได้รับคำแนะนำที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับ เพราะงั้นโควิด -19 ก็ยังเป็นเชื้อที่เราไม่อาจจะประมาทได้นะครับ ติดแล้วก็ติดอีกได้ 608 นี่เป็นกลุ่มเสี่ยงเลยนะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำให้ติดต่อเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ